มากันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมูอ้อยจะพามากินส้มตำนะคะ มีตำถั่วกับตำมะละกอค่ะ มีลูกชิ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีผัดหมี่ด้วยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ส้มตำยืนกินเนาะ กินในน้ำเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ใส่กะละมังใหญ่กินเลยค่ะ เพราะว่า <laughs> ไม่ให้เสียเวลาเนาะ เราเล่นน้ำด้วยกินด้วยค่ะ ไปกันหลายคนเลยค่ะ เด็กๆเต็มรถเลยค่ะ แล้วก็คนแถวนั้นก็เต็มเลยค่ะ เขาไปเล่นน้ำกันเต็มเลยค่ะ น้ำท่วมนาเนาะ เราก็ขึ้นท่วมถนนด้วยค่ะ ใกล้ๆบ้านค่ะ เขาไปเล่นกันทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นก็อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ